กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม นายเฮโลโกโก้กับคุณหมูอ้วน
สวัสดีครับ
อ่าถ่ายหน้าให้หน่อยอ่า เนื่องจากเขาไม่เปิดเผยตัวแล้วก็เดี๋ยวจะใส่หน้ากากไปให้เขาแล้วกันนะครับ ตอนตัดต่อ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเอ่อท่าเรือแหลมบาลีไฮครับผม
อ่า อ่า ลองดูบรรยากาศนะครับ เรือนี่จอดกันเรียงรายเชียวนะครับ
นี่จะเป็นคลิปแรกนะครับผมที่เราได้พาผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวกับบรรยากาศต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะครับผมจากที่ผมได้กล่าวไปทาง
อ่านะครับ
เอ่อก่อนหน้านี้นานๆแล้วท่านอาจจะจำไม่ได้เพราะผมอาจจะไม่เคยพูด
<laughs> โอ้กล้องสั่นขำที่กล้องสั่น
แต่ตอนนี้นะครับผมก็หลังจากที่เราได้อัดคลิปเช่นเอ่อ
โอเค
Walking Dead คลิปแนวปลำปลาปึ๊กปีปึ๊กปีนะครับผมตอนนี้เราจะออกตอนนี้เราจะพาท่านมาพบกับบรรยากาศของจริงบ้าง
อืม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนู่นดูนู่นวัยรุ่นวัยรุ่นจูบกันแล้วครับ โอเค เอามึงจูบกันอีกสิ กูจะได้ถ่าย
ผมตอนนี้ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบกับคำว่าเกาะล้านนะครับผมทำไมถึงชื่อว่าเกาะล้านอันนั้นเราไม่รู้นะครับ
อ่า อืม มันไม่มีผมหรือเปล่า
ฉะนั้นอย่าคอมเมนต์ถามมาเพราะเราไม่รู้นะครับ
<laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดภาพไปตอนที่กำลังเดินทางกันแล้วกันนะครับสำหรับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อแล้วกันเนาะ โอเค
ตอนนี้ในช่วงอะไรแล้วครับผม
อ่า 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 ช่วงอะไรดียังไม่เคยตั้งชื่อ เดี๋ยว Hello Gogo พาเที่ยว
ฮัลโหลโกโก้
อ่า
อ่า
โอเค ก็ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ว่ากันไป
เกาะล้านห่างจาก กูไม่รู้ว่ามันจะได้ยินว่าอารมณ์ตีหนักเลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะล้านกันแล้วนะครับอ๋อเห็นผู้หญิงคนที่เปิดไหล่เปิดหลังไหมครับ อืม ขาวซะจริงๆเลยนะครับ มาเป็นแฟนพี่ไหมน้อง ผมยังว่างอยู่นะครับ <laughs> ว่าไปนะครับ โอเค แล้วก็มาดูกันตรงนี้แล้วกันนะครับ น้ำมันใสมากจริงๆ
หาห้องพักกันไหมครับ
อ๋อมีแล้วครับ จองแล้ว อ่ะ นะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับแต่น้ำมันใสมากจริงๆนะครับ นี่พื้นผมมองไปนี่เห็นหินอยู่บนพื้นเลยนะครับส่วนเรือที่มาจอด นะครับที่มาส่งเราก็อยู่ตรงนู้นนะครับตรงนู้นนู่นนู่นนู่นลำนั้นนะครับ ลำที่ท่านเห็นตอนนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันแล้วนะครับก็ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ ตอนนี้ก็อยู่อย่างกับนายโลโกโก้เหมือนเดิมแหละครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดอะไรครับ
ตอนนี้เราอยู่ หาดอะไรวะ
หาดหาด
หาดตายวยนะครับ
ตา ตาอยู่ตายายบ้า
<laughs>
อ่าอย่างที่เห็นนะครับหาดก็จะเป็นเล็กนิดนึงนะครับมีโค้งเว้ามาตรงถึงตรงนี้นะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับโอ้น้ำทะเลนี่สีเขียวเหลืองอร่ามเหมือนมรกตใสมากเลยทีเดียวนะครับแล้วจะมีเรือสปีดโบ๊ทแล่น
มรกตมันใสเหรอวะ
มรกตมันมันเขียว
มันทึบไม่ใช่เหรอ
เออมันทึบมันทึบเขียว
มันเขียวทึบไม่ใช่เหรอ
เออมันเขียวทึบลอง
แล้วมันจะใสยังไง
ลองวิ่งลงไปตรงนู้นนะครับลองเทสทดสอบให้มันใสเปล่า
มันจะดีเหรอครับ
แต่ตรงที่หางเรือปั่นนะครับตรงนั้น <laughs> โอเคนะครับ โอเค
คนหรือซูเปอร์แมนเนี่ยวิ่ง
ก็ถือว่าหาดสะอาดมากนะครับถ้ามองไปตรงนู้นตรงนู้นนู่นจะเห็นกระจาดกระจาดเขาทิ้งไว้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเก็บให้เขาละกัน <laughs> โอเค แต่ว่าเม็ดทรายนี่ถือว่าร่วนมากเลยนะครับอ๋อนี่พอๆกับเกาะช้างเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะขอตัดภาพแล้วก็เดี๋ยวจะลองไปที่อื่นกันดูนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าไป
ไป ไปต่อ
เอาเรามาถึงกระจาดแล้วเหรอ กูเดินมาถึงกระจาดแล้วได้ไงวะ ตรงนู้นมีอะไรวะเขาเดินกันไปจังเลย
ไม่มี
กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่หาดนวลนะครับผมอ่านะครับมองไปตรงนู้นนะครับก็จะเห็นที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็สปีดโบ๊ทนะครับตรงนู้นก็จะมีคู่รักนะครับสองคนโอ้ทำไมเราไม่มีกับเขามั่งวะ <laughs> มากับเพื่อน <laughs> อ่าตรงนู้นก็อีกสองคนนะครับอืมเห็นแล้วอิจฉานะครับอ่ะมาพูดถึงตรงนี้ดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ย ก็ นะครับ ทรายนี่ร่วนเลยนะครับ น้ำทะเลก็ใสอีกต่างหากนะครับมือเปื้อนทรายอ่ะล้างน้ำหน่อยละกันนะครับ อืม โอเคนะครับ อ้าวมีคนเรียกแล้วครับอ่าเบอร์หน้าให้เขาไว้ให้หน่อย มันชี้อะไรครับ <laughs> มันชี้อะไรไม่รู้ <laughs> ชี้อะไรวะ อ้าว ปลาตายปลาซาดีน คือมึงให้กูดูปลาซาดีนเนี่ยนะ ตายแล้วเพื่อน ปะเอาเข้าปากกิน
เราควรจะปล่อยมันลงทะเลหรือเปล่า
มอกไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นภูเขานะครับ อืม ซึ่งตรงนี้หาดตรงนี้นี่รู้สึกผมก็ยังไม่เคยมานะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยมา ผมก็เก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ เนี่ย ถ้าเตรียมกางเกงมา เดี๋ยวสักบ่ายๆผมก็จะมาลงกระโดดน้ำเล่นดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอตัดภาพไปจุดอื่นต่อก็แล้วกันนะครับ มองไม่เห็นว่ะ อย่างวะ โอ้ถ้ามองไปตรงนู้นนะครับ ก็จะเห็นคนใส่ชุด ว่ายน้ำว้าว เธอสวย ทุกนาทีที่จะได้สัมผัสกูจะได้สัมผัสไหมเนี่ย น่ารักมากเลยนะครับ เห็นใจคนที่ไม่มีแฟนอย่างผมบ้างนะครับ รู้สึกหัวใจระทวยจริงๆเลย
โอ้ยเหี้ย
เออเออช่างมันครับ เลอะเทอะจริงๆเลยผม โอเคไปกันต่อแล้วกันนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนาย halogogo คุงกับช่วง เออ ก็ช่วงของวันนั้นนั่นแหละครับผม
จับได้ก็แดกไป
พอดีวันนี้ก็หิวหิวกันมากก็เลยมาหาอะไรกินนะครับ ที่เกาะล้าน ส่วนตรงนี้ก็เป็นปูผัดผงกะหรี่นะครับ ท่านหมูอ้วนก็ กำลังจัดอยู่นะครับ เขาหิวหนักมากนะครับ อ่า ส่วนอันนี้คืออะไรครับเนี่ย หมูท่านหมูอ้วนครับพี่หมูอ้วนนะครับ อันนี้คืออะไรครับพี่
กุ้งผ้าครับ
ฮะ
ผ้ากุ้งผ้ากุ้ง
ผ้าคลุ่ง อ๋อ
ผ้ากุ้งผ้ากุ้ง
และเนี้ยคืออะไรครับ
มันต้มยำทะเล
อ๋อครับผม วันนี้ก็จะบอกว่า นะครับ หิวกันมากก็เลยมากินข้าวกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูจุดอื่นๆกันก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอตัดภาพก่อนแล้วกันนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ตัดกล้องมาตอนกลางคืนพอดีเลยนะครับ เนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ย เดินทางกัน จนจนหมดหมดแรงนะครับ
ผมหลับครับ
ป่า ป่าหมูอ้วนหลับไปแล้ว
ผมหลับครับผมนอนตั้งกี่โมงนะเพื่อนบ่ายสอง
แล้วไปสองแม่งเพิ่งตื่น
ทุ่มทุ่ม
ครับเหนื่อยจากการเดินทางกันเล็กน้อยนะครับ
ตื่น
ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับถ้ามองไปเห็นไฟแวบๆแวบๆนั่นนะครับ นั่นก็คือเรือนะครับ เรือตกปลานะครับ ถ้ามองไปทางซ้ายก็จะเห็นเรือลำหนึ่งนะครับมีไฟแวบๆแวบๆนะครับ นั่นก็เป็นเรือตกปลาเหมือนกันนะครับอ่าถ้ามองเลียบไปนี่เห็น ที่เป็นไฟนี่คือรีสอร์ทหมดเลยนะครับ แต่ราคาแพงครับผมแพง
มันแล้วแต่นะครับ
เออมันราคามันแล้วแต่ โอเคครับ เราก็พักกันแบบสบายๆนะครับ เหนื่อยก็หาที่นอนนะครับ อ่ะแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็นี่ อยู่กับ น้ำปั่นนะครับ จริงๆก็ว่าขายเป็นแก้วนะครับผม แต่ว่าพอดีเราเอ่อ พี่เลนนะครับ
กลางไปหน่อย
เราไปซื้อ <laughs> เนี่ยเราไปซื้อ
เรากลางไปหน่อย
ก็เขาเรียกว่าอะไรถัง
ถังถัง
สิบเอ็ดบาท แล้วก็ขอให้เขาใส่น้ำปั่นมาให้นะครับ ดูหน้าตาเป็นไงน่ากินไหมครับ ตอนนี้ก็เกือบจะละลายแล้วนะครับ อ่า อ่าอ่า คุณหมูอ้วนครับ ลองชิมนะครับ บรรยายรสชาติมันสักนิดนึง เป็นไงครับ โชกโชกหวานไหมเพื่อน รสชาติ จริงดิ ขอลองดูที อ่า นาย halogogo ก็จะลองบ้างดูนะครับ อืม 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 น้ำปั่น อร่อยมากนะครับ
หวาน
อันนี้เห็นอย่างนี้นะครับ มีฟุตนะครับ มีเยลลี่ผลไม้ <laughs> หรือเปล่าอ่ะ อันนี้คือคนขายเขาแถมมาให้นะครับ เห็นเราพิเรนแปลกไม่เหมือนชาวบ้านก็เลยแถมมานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แถวนี้ก็จะมีคนตกปลาอยู่เรื่อยๆ <laughs> คว้างไง คว้างไงให้ไกล ฮะ ไม่ เอ้ย มึงไม่เคยตกปลาจริงๆเนี่ย
ไม่เคย เคยจะถามเหรอ
<laughs>
อันนี้ที่ตก ถ่ายไว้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 
อ่ะ
สวัสดีครับ นี่คือหมึกที่เขาตกมานะครับผมอ่า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ปะ
เป็นไงบ้าง มันจะกระตุกเพื่อน เอ็นจะกระตุก ตึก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 
แล้วตอนนี้เบ็ดพี่อยู่ไหนแล้ว
ฮะ
อยู่ตรงไหนของทะเลแล้ว
มองไม่เห็นเลย <laughs> ไปไหนแล้ววะเบ็ด <laughs> มองไม่เห็น โอเคครับ ยังไงก็ขอตัดภาพแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันตอนเช้าก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอดี
ไม่ต้องเช้าหรอก
นั่ง อ่ะ ไม่ต้องเช้าเหรอ
กลางคืนก็
กลางคืนก็มี โอเค ถ้ามีตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า
เหี้ย หน้ามึงนี่มืดตื้อเลย
ฟ้าโชยมาแต่ไกล
อ้าว หมาน้อย หมาน้อย อ่า ก็เปิดคลิปของวันนี้ด้วยน้องหมานะครับ ซึ่ง อ๋อ หมาพวกนี้นี่กระโดดลงน้ำทะเลไม่กลัวเลยนะครับ ถ้าเป็นหมาบ้านเราเจอน้ำนี่แม่งก็วิ่งหนีแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดแล้วครับ
หาด หาดแสมงไกลลงกรงเก่งเก่ง
ใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ย ไม่เอาไม่เอา ไอ้เหี้ย เอามุกใหม่ เอามุกใหม่
หาด หาดฟ้าสีครามหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะป่าเทงป่าหิ้วหิ้ว
นั่นมันชื่อจังหวัดวะ โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ หาดที่นี่นี่น้ำใสมากนะครับ ถ้ามองลงไปนี่ก็จะเห็นเท้า เท้าของผมเลยนะครับ เห็นไหม ใสมากนะครับ อ่า แต่ตรงนี้เนี่ยก็หาดแถวนี้เนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าไง ระวังเศษแก้วกันด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยชาวต่างชาติก็ทิ้งขวดบงขวดเบียร์เอาไว้เนาะ ก็แต่ถ้าใครมาเที่ยวเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยกัน ค่อยๆเก็บคนละไม้คนละมือคนละชิ้นคนละอันก็ยังดีนะครับ มันก็จะช่วยให้ ทะเลของบ้านเราเนี่ยมันสะอาดขึ้นนะครับ แล้วก็ลงไปอย่างน้อย
ซึ่งเมื่อวานเราเก็บไปเป็นถุงเลยครับมีแต่ขวดเบียร์
เออ
แต่ถามว่าขวดเบียร์กินได้ไหมกินไม่ได้
นะครับ
มันไม่อร่อย
เออ กินไปนี่ลำไส้กูจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
มันเค็ง
ไอ้เหี้ย โอเคครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ นะมีสปีดโบ๊ทวิ่งด้วย
สำหรับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยากจะร่วม ร่วมเป็นองค์กรเก็บ องค์กรเลยวะ
มึงตั้งเป็นองค์กรเลยเหรอ
ร่วมร่วมตั้งกลุ่มกันนะครับผมคือเดินทางมาทะเลไม่ว่าทะเลที่ไหนนะครับผมเตรียมคนละกระสอบไว้นะครับผมเพื่อจะ คือเรามารบกวนท่านแล้วนะครับผมบางครั้งเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณท่านบ้างนะครับผมก็ มา
ฮะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นน้ำกันแล้วซึ่งกล้องผมก็ไม่ได้กันน้ำนะครับก็คงจะต้องขอเก็บกล้องก่อนนะครับก่อนที่จะเล่นน้ำเพราะเดี๋ยวกล้องโดนน้ำมันจะพังกันเสียสตุ้มสตังไปกันใหญ่โอเคนะครับ
เฮ้ย อย่าคิดว่ามันพังกล้องแข็งแกร่งกล้องเป็นนักรบ
<laughs>
นักรบมีทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียว ของจำเป็น
อะไรวะ ขออนุญาตตัดคลิปไปนะตอนนี้ก่อนนะครับ
ผมขอไปสนุกกับคำว่าทะเลนะ
สวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราก็หยุดกันที่ไหนครับเนี่ย
สภ.เมืองพัทยาครับ
อ่าเนี่ยสภ.เมืองพัทยานะครับ ซึ่ง ซึ่งเรามองไปนี่
เรา เรามาขอน้ำกินนะครับทีแรก
<laughs> พอดีเราหิวน้ำซดน้ำทะเลไปซะเยอะเลยใช่ไหมครับ แห้งเลยนะครับมองไปนะครับเห็นไหมครับนู่นนู่นเห็นเกาะส่วนตัวไหมอ่านั่นเป็นเกาะส่วนตัวนะครับอยากรู้จริงๆเลยพวกคนรวยนี่เขาทำอาชีพอะไรเนี่ยมันถึงซื้อเกาะได้กันทั้งเกาะเลยวะ นะครับไม่รู้มีคนรับใช้กี่คนนะครับโคตรคงจะโคตรสบายเลยนะครับถ้ามองไปตรงนี้จะเห็นวิวนะครับมีบ้านคนนะครับตรงนี้ก็รู้สึกเดี๋ยวเขาคงจะทำเป็นสวนแล้วมั้งนะครับ นะนะครับตอนนี้ก็เก็บภาพมาให้ชมกันก็เดี๋ยวเราก็จะไปอีกหาดหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะกลับแล้วนะครับเราต้องดูเวลาก่อนว่า เพราะว่าตอนนี้เราต้องเช็คอินกี่โมงนะ เอ้ยเช็คเอาท์เช็คเอาท์
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงอ๋อครับ
เดี๋ยวก็กลับไปอาบน้ำได้แล้ว
เออเดี๋ยวก็อาจจะไปกันแล้วเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ตัวเมืองพัทยากันสักแป๊บหนึ่งนะค่อยกลับกรุงเทพกัน
ครับผมอ่าโอเคไปแล้วครับขอตัดภาพนะครับสวัสดี